อะไร ฮะ เบียวเบียวกินก่อนนะ นะ ให้ทำอะไร นอนนี้ก่อน นอนแล้วนอนแล้วทำไม เนี่ยตู้เย็นใกล้ๆเนี่ยเปียวได้ไหม ทำไม โอ้ยนอนนี้ก่อน ให้นอนด้วย เหรอ โอ้ย เออนอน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  อ่ะ โอ้ย นอนแล้วกดนี่ กด หลับตา หลับตา หลับตากด เร็วๆ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเบียร์แป๊บนึงนะ ก็มันนอนให้แล้วไงนี่ เดี๋ยวเบียร์เบียร์แป๊บนึง โอ้ย